สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสเข้าสวนมาอัปเดตพริกให้เบิ่งเนาะค่ะ ซีซั่นปีสองพันยี่สิบหก ผมก็บ่ค่อยได้อัปเดตบักพริกชุดใหม่ หรือว่าซีซั่นใหม่ให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ บักพริกอายุได้สองเดือนกว่าๆก็ทยอยติดดอกออกหน่วย มื้อนี้ก็ร้อนร้อนเด้พี่น้อง สี่สิบเอ็ด องศาค่ะ แต่ว่าช่วงเช้าก็อยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก เนาะ สายๆพู้นล่ะค่ะ มันจั่งสิ อุณหภูมิมันจั่งสิเพิ่มขึ้น แต่ว่าบุ๋มก็เพิ่งแต่รดน้ำไป เบิ่งบักพริก ก็จะมีพริกต้นเก่าเหลือไว้แค่บ่กี่ กี่ต้น สองสามต้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริก พริกใหม่ที่ลงใหม่ปลูกใหม่ค่ะ กระถางเบิ่ง กระถางผมก็ยกขึ้นสูงๆไว้หนูมันมากินค่ะ ผมก็ได้เอากระถางใบหนึ่งคว่ำไว้แล้วก็เอาเทิร์นกันขึ้นแบบนี้ หนูมันกินมันฉลาดแท้เดะ มันไต่ขึ้นกระถางกินใบพริก กินยอดพริก เนี่ย พริก อากาศร้อนแรง สายๆมาเจ็ดโมงเช้า อันนี้เป็นพริก สิเป็นพริกหยังน้อเนาะ แต่ว่าต้นกล้าน่ะผมเข้าใจว่าเป็นพริกช่อเด้ค่ะนี่ พริกช่อพริกจินดาไปจั่งซี้ไหมคะ พริกขี้หนูจินดา เด็ดยอดไปรอบนึง แล้วก็เด็ดใบล่างไปรอบนึง แล้วหลังจากนั้นก็ยังบ่เด็ดอีกค่ะ ยังบ่มีเวลาทำงาน ช่วงนี้ทำงาน full time เนาะ มันก็เลยตั้งแต่ปลูกไว้ก็ได้แต่รดน้ำค่ะ นี่ รดน้ำ ให้น้ำหมักเทื่อเดียว ตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้ผสมดินปลูกนู่นล่ะค่ะ ตั้งก็สิไปร้อนร้อน ร้อนแรง ร้อนคัก ช่วงนี้ก็อัปเดตแบบนี้ก็ ทางนี้ต้นบักหุ่งสิได้กินบ่ กะว่า ปลูกบักหุ่งในเมืองนอกนี่เอาใจยากยาก มันเอาใจยากดอกค่ะ สภาพอากาศมันบ่เป็นใจ มันร้อนหลายเนาะ ตั้งแต่บักพริกสายมามันก็เหี่ยวเด้อค่ะ เช้ามามันก็ซื่นขึ้นนี่น้ำต้องถึง เนี่ยพริก มันเป็นพริกกะเหรี่ยงตี กะเหรี่ยงเตี้ยค่ะ เนี่ย ปลูกใส่กะเหรี่ยงเตี้ยต้นนี่ บรรยากาศหลังบ้าน ส่วนต้นน้อยๆนี่ก็สงสัยจะเป็นพริกหัวเรือมั้ง เพราะว่าปลูกในกระถางขนาดจักลิตรสิบ สิบสองลิตร เนี่ยกระถางสิบสองลิตรได้ส่ำนี่ค่ะ ตั้งแต่เด็ดยอดไป ตั้งแต่แตกยอดมา เด็ดยอดรอบนึงก็แตกกิ่งแขนงมาได้ส่ำนี่ ถือว่างามอยู่เนาะค่ะเนาะ มันเหลือก็เลยหาดินหาหยังมา ดินใหม่ ปลูกใส่ดินใหม่กว่าจะฟื้นโตได้ครับ ดินใหม่มัน มันเข้ม มันเข้ม มันเข้มไป บางต้นก็ตายจั่งซี้นะคะ ใบก็ร่วงเบิดนี่เพิ่งแต่แตกขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ เพิ่งแต่แตกสร้างเขาคงจะสร้างรากใหม่สร้างหยังขึ้นมาบ่แดด แตกยอดแตกกิ่งแขนงมาก็เริ่มจะให้ช่อดอกแล้ว ช่อดอกน้อยน้อยนี่ ส่วนนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ซื้อต้นมาปลูกเขาว่าเป็นถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มหยังเครือทาวขึ้นทาวขึ้น ก็จนได้หาไม้มาคือม้วนกันอยู่ว่าซั้น พวก พวกเครือพวกปลายยอดเขาต้องการ ต้องการ อ่า ค้างเนาะ ผมก็เฮ็ดค้างนำบ่ทันแล้ว ผมบ่มีเวลาเฮ็ด เขาบอกว่าเป็นถั่วพุ่มเนาะค่ะ มันบ่แม่นถั่วพุ่มเด้อนี่เป็นจั่งซี้ ยอดเกี่ยวไปมั่วกันไปเบิด ถั่วหยังก็ว่าแต่มันได้กินหน่วยเนาะค่ะเนาะ ถั่ว ถั่วฝักยาว บักหุ่งต้นนี้จะได้กินหมากบ่ค่ะ ปลูกแต่ปีกายพู้นนะ ปลูกตั้งแต่ต้นปีของปีกาย พอหนาวมามันก็ เหมือนมันจะบ่รอดนะคะ ช่วงหน้าหนาวมาตายไปสามต้นเนี่ย ต้นถัดไปนั่นก็ปลูกใหม่ค่ะ ปลูกใหม่ อันนี้ต้นกระถางนี่ก็ตาย ได้เอาบักถั่วมาปลูก ต้นนี้จักสิรอดหนาวบ่บุ เบิ่งแหน่ สิได้กินบ่ บักหุ่ง ปลูกยากคัก ส่วนนี้ก็จะเป็นบักหุ่งอิหยังเขาเอิ้นบัก บักหุ่งหยังบ่รู้นะ ผมก็จำชื่อบ่ได้ เพราะผมเห็นใบเขาใบ ใบใหญ่ใหญ่คือใบตาลนี่แหมค่ะ เนี่ย ผมเอามาจากบ้าน เอามา เอามาจักกำหนึ่งนี่ล่ะค่ะ พอเอามาเพาะก็สิเหลืออยู่ประมาณส่ำนี้ สองสามต้น อันนี้ก็จะเป็นบักหุ่งตลาด ซื้อหน่วยมันมากินแล้วก็เอาเมล็ดมันมาหว่าน มันก็เกิดขึ้นมาอยู่ค่ะ เกิดหลายโพดล่ะค่ะต้นกล้านะ แต่ว่าหั้นพอมันใหญ่แล้วมันก็ดูแลยากเนาะ มันบ่คือบ้านเรา อืม บรรยากาศ เดี๋ยวผมก็สิหาแปลงมาปลูก เตรียมดินเตรียมหยังแล้วล่ะค่ะ เตรียมดินแล้ว ลงทุนซื้อดินเบิดสามร้อย ซื้อกระถางเบิดสองร้อยยี่สิบ เอา บักหุ่งสองต้นนี่เบิ่งราคามันโลด <laughs> ซื้อกินก็คงจะง่ายกว่าอยู่ดอกค่ะ แต่ แต่เราคนมันคนมักปลูกเนาะ บ่แพงเงินเดะสำหรับพวกซื้อดินซื้อกระถางพวกอิหยังจั่งซี้นะ มัน มันคือความสุขของเราเนาะค่ะเนาะ ปลูกเทื่อหนึ่งมันก็ได้ดูแล มันได้ดูแลพวกเขามันก็คือความสุขค่ะ แต่ส่ำสิซื้อกินเราก็ซื้อกินตามท้องตลาดเอา มันก็ มันก็บ่ค่อย บ่ค่อยแพงปานใดดอก หน่วยชู ซุมื้อนี้เขาขาย เอ่อ บักหุ่ง โลละแปดเหรียญเนาะ แปดเหรียญมันก็จะตกอยู่จักบาท แปดเหรียญออสเตรเลียนะคะ กิโลหนึ่ง บักพริกเนี่ยก็ถือว่าแพงอยู่ บักพริกบักหุ่ง แต่สำหรับคนที่เพิ่นกินดู๋ๆเนาะ พริกนี่บุ๋มก็ปลูกเอง เพราะว่าบุ๋มขาดบ่ได้คือพริก ทุกเมนูต้องเป็นพริกนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวมานี่ก็ปลูกบ่ได้เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวบุ๋มก็สิไปงีบจักหน่อย บ่ายมาบุ๋มก็จะไปเฮ็ดงาน สายๆมาไปเฮ็ดงาน ไปนอนงีบจักหน่อย ตื่นเช้ามาบุ๋มก็เข้าสวนนี่มาหารดน้ำผัก บักพริก นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใดมีเวลาเดี๋ยวบุ๋มจะพามานั่งเด็ดใบพริกออกค่ะ ให้มันโล่งๆ มันก็จะเป็นแบบ มันจั่งหน่วยมันจั่งอั่นใหญ่ไวทันเก็บทันกินนะคะ ถ้าใบมันหลายหลายมันก็ใหญ่ช้าคือว่านั่นล่ะ ให้ดอกมามันก็สิบ่ค่อยติดนะ คลิปนี้บุ๋มก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ มีเวลาค่อยมาทักทายกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามเด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ